มาพี่น้องมา มื้อนี้อ้นศิลปะ สิพาพี่น้อง มากินสตรอเบอรี่ สดๆเลยครับพี่น้องนี่ ครับแก้ว นี่ แก้วพริกผง นี่ อันนี้คนเองกับมือพี่น้องนี่ คนเองเด้อเด้อผมมักสูตรนี้เด้อพี่น้องเด้อ กับบ่ใส่หยังหลายพี่น้อง ใส่ชูรสเกลือพริกป่นครับผมนี่ นี่ผมมักจังซี่พี่พี่น้องผมมักจังซี่ล่ะ นี่ แต่น้อยก็กินแน่น่ะพี่น้องนี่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 ที่เด็ดเด้อพี่น้องนี่นี่นี่ นี่เน้นเน้นเผ็ดน้อยอย่างนี้พี่น้องเด้อ นี่ผมมักเผ็ดเผ็ดเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอ้ย จักหน่อยกันนะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ เอาหน่อยได้พี่น้อง หน่อยคือแดงๆหน่อยละ สุดยอดพี่น้อง เอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง